หรือจะก่อสร้างก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นของมงคล ลูกหลานได้ไปใบน้ำบ้านน้ำเฮือนก็ดี ติดรถติดเรือก็ดี เออถ้าทำมาค้าขายไก่ซื้อง่ายขายคล่องถ้าทำการทำงานขอให้เลื่อนยศให้เลื่อนขั้น ขอเทวดาผู้มีฤทธิ์ผู้มีเดชผู้มีมนต์ขลังผู้มีพลังพุทธานุภาพจากทิศทั้งสี่ทั้งแปดเบื้องบนเบื้องล่างก็ดีทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันตกตะวันออกก็ดีอยู่ในน้ำในบกในอากาศก็ดี ขออัญเชิญ ทุกองค์ทุกรูปทุกนามมาพุทธาภิเษกลงเลขลงยัน เสกด้วยพระคาถาพันเสกด้วยพระคาถาหมื่นเสกด้วยพระคาถาแสนล้านโปรดมาสมโภชให้ลูกให้หลานให้บริวาร เอฟ ซี แฟนคลับอังควันอ่อนเจ้า คงขยมเรากเนียเจียลอายากราอดเมียนเมียนเดเสกเดโสเสกเดจิมรลโยวิงจิงเฮงจรอนไอ้บ้านติดตามกุลตะไอ้บ้านปรากุลปุร อรเมลตปินสลังในปิงตบกุตเย็นปิงเคงกุตประจุระจุรุมเปียลิงเปียลิงเป็นช้างอังเงินลุนคือคำว่าทุกข์ว่ายาก จะได้พบได้เห็นเห็นแต่บ่เงินบ่เท่าเงินก็ไหลน่องทองก็ไหลมาความสุขความเจริญก็ไหลมาสร้างมาโคกระบือ สมบัติพัสถานเฮือนซ่านบ้านช่องที่อยู่อาศัยปัจจัยสี่ก็ให้ไหลมาเทมาทั้งสี่ทิศและแปดทิศ เต็มบ้านเต็มเรือนเต็มเหล้าเต็มฉางเต็มกระเป๋ากินไม่ไหวใช้ไม่หมดเต็มแน่นอึ้งตึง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 อริโยอริโยอริโย นะโมตะโปยาจาทะอุมะกุงเกียมหากุงเกียเรียเกียสวาหะนะคะเนวังมนุษย์สนังสยังปิโยเทวาสิหราชา เอหิจิตังปียังมะมะพุทธังโฮมธรรมังโฮมสังฆังล้อมอันตรายาวินัสสันติกเตสิกเตสิกิงกรณากติเสหังปิตังชานามิชานามินะตะพะสุตุกะพะคารุอาระกุสะชนะใจมนุษย์ทั้งมรุษสตรี สมณะพราหมณ์จีเมตตาการุณังสุทธิกิจจังสุทธิกัมมังสุทธิวาจังสุทธิชยังสุภะปะปัง สัพพะศัตรูวินาศสันติพุทธังกันตะเลนังธัมมังกันตะเลนังสังฆังกันตะเลนังกกไม่ไปผูกลูกไม่ไปฝัง ทั้งกกได้แก่พระไพร่ทั้งปลายได้แก่พระธรณีสารโอมคือคือนะสิอัตมังโอมทุเรทุเรสหายะ โอมพุทโธพระเจ้าสั่งมากุหะผีไพร่มือเบื้องซ้ายกูถือมีดดำง่า มือเบื้องขวากูถือง่าสร้างน้ำปากกูนิขับตะวันตีนกูนิยันพระอาทิตย์สหับอมสุวรรณพรหมเพชร เสด็จทอดแล้วพัดแก้วพุงม่านกระดานไวหวันพันพื้นโลกค่าลือซาภาพแพ้แก่หุ่นยนต์แตงกำแพงบางนา อมฤทธีเสียงเทียนกูจะตีแตกมั่งจะได้ขวางทลายผงให้ลงไปลอยโยดโทษขั้นกลัวตายผีพรายกับปอบลักหลบเล่นหนี ผีบนตื่นเต้นลีกเว้นหนีไกลพ้ยไพ่พญาสะสวงสะปังสมงานนั่นปีเจ้าพระเจ้าสั่งสอน ให้พรเป็นอาจบริขาดตะวันเขียวดินเดียวปิดกินดินหานอย่าตอมกลับออกไปนอกจักรวาลพระอาจารย์ผู้กล่าวอาคมเป็นล่มฟ้าแฝดแปดหมื่นโลค่าสัพพชนะให้สัวหายนะทะลงฟ้าโมทะลงดิน พุทธลงศีลทาทะลงสมุทรยะทะลงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดศัตรูไฟปานวินาศสันติ มะเมตตาจะมหาราชาอะเมตตาจะมหาราชาอุเมตตาจะมหาราชาสัพพเสนหา อรหังสัมมาสัมพุทโธมามายัตรายันดีวันชัยมาลสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะปิโยเทวามนุสสานัง ปิโยพระมมุตตโมปิโยนาคะสุปันนานังปินินะกะลิยังนะมามิหังนะมามิมามหาลาภาอิติพุทธะสุวนังวา ราชตังวามณีวาทนังวาพิชังวาอัตถังวาปัตตังวาเอหิเอหิอาคัจเชยะอิตินิมานะมามิหัง ปัญจมารีจีโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมจักังปปัตตายิเอเตนะสัจวัตเจนะโหตุเมชยมังครังอุทังอัตโตเอวังรัตติโห มหานาทังเสหนะจกังเสนะเมธิระเตเจนะนามรัตติโหอิทธิฤทธิพระธรรมังรักษาสารพัดศัตรูอปารัตยังอิทธิฤทธิ พระสังฆังรักษาสารพัดศัตรูอปารัตยังอิทธิฤทธิอุปคุตโตจะมหาเทโรสุตังจะมหาเทรัง พันธะเวลามาลาพันธานุภาเวนะอิมังกายะพันธนาทิสามิพุทธังเมตตานะชาลิติธัมมังเมตตานะชาลิติสังฆังเมตตานะชาลิติ สีวลีเมตตานะชาลิติอุมมะพลังวาราชกุมโลวาราชกุมลีวาราชาวาราชนีวากหัตโทวาปปจิโตวาสมโนวาพรหมโนวา อิทธิวาปุริโสวาวานิโชวาวานิชาวาอุปัสสโกวาอุปัสสกาวาทารโควาทาลิกาวา สัพเพเมชนาพหูชนามังปิยายันตุอคัตเฉยะอคัตฉาหิอิหิมะมะ มหาลาภสกลาภวันตุเมอายุวันนังกสุขังพลังเด้อ ก็มารวยรวยทั้งหน้ารวยทั้งหลังรวยทั้งอินพรหมยมราชอมาตมาจุดาประสิทธิ์ในเกลูกเกลาในวันนี้อมสุขีสวหายะภูมิช้างกอดงานำตาเจ้าไหล ช้างก็ยืนร้องไห้ช้างกำลังร้องไห้เหมือนช้างรักนางทั้งสองกำลังทั้งสองทั้งสามและร้องช้าง เหมือนกับที่รักนอกมโนรักที่ราชสีห์รักตั้งที่สังหาที่สังคราม กรุณาพุทธนีทาดี สาวคนเดียวก็ชื่อว่านางกวักชื่อว่านางกวัก มีตะขอช้างหนึ่งอันก็มาจากช้างสุมเขียวบัวบานยอดรักใครเห็นใครทักใครเห็นใครรักก็รักทุกตำบล คนรู้จะทุกเทพา จากค่าเงินขอได้เงินเป็นกองจากค่าทองขอได้ทองเป็นหาบมาเรือนสามวันสามเดือนขอให้นางทั้งสองทั้งสามได้เป็นเจ้าเศรษฐีเด้อ สามวันสามปีไปข้างหน้าขอให้นางทั้งสองทั้งสามได้เป็นพ่อค้ารถพ่อค้าเรือสำเภา พระเจ้าก็แล้วปฏิเสวามิอรหัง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 เดวะเดวะอิหิมะมะ นะมะปะทะนะมะปะทะนะโมพุทธายะอุมะอุนะจิตติวิตังกะตึงกรังโสมาริสะอาคัจเฉยยะหิมะมะพุทธังโหม ธรรมังโหมสังฆังล้อมอันตรายานะเสกติสิกติสิกิงกรณากเตสิหังปิตังชานามิพุทธพุทธาพุทเทพุทโธพุทธังอรหังพุทโธจิติโสภควานโมพุทธายะธรรมะธรรมาธรรเมธรรมโมธรรมังอรหังธรรมโมสวาคาโตภควตาธัมโมนะโมธัมมายะสังฆะสังฆาสังเคสังโฆสังฆังอรหังสังโฆ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆนะโมสังฆายะนะมะปะทะจะปะทะสะอิติติจนะมะอุมะอุสุขังนิจานันตาพุทธันจะพุทโธโหมิธัมมันจะธัมโมโหมิสังฆันจะสังโฆโหมิสรนังกะโตนะมามิหัง พุทธรักษากายวจียมนัสสานามิธรรมรักษากายวจียมนัสสานามิสังฆรักษา กายวจียมนัสสานามามิหันทาหังกันระยานังกโรมิกายเยนะวจยมนัสสานามามิ เอหิตตะปิยพุทธะไหลมาเทมาทุกทิศทุกทางขอเทวดาฟ้าดินผู้มีฤทธิ์ผู้มีเดชผู้มีมนต์ขลังผู้มีพลังพุทธานุภาพจากทิศทั้งสี่เตือนทุกองค์ทุกรูปมาบูชาปลุกเสกลงเลขลงยัน เสกด้วยพระคาถาพันเสกด้วยพระคาถาหมื่นเสกด้วยพระคาถาแสนล้านโกดมาสมโภชปลุกเสกให้ลูกให้หลานบริวาร เอฟ ซี แฟนครับ ในวันนี้อุมสิทธิสวาหายะอุมมโหทโรมหากายโยกะจะติวโกมะพโรนาโกนาคะยะเตโยโหติสิวะพุทโธคเจทโรคจะสิทธิภวันตุเตเอกทัตตะปรมังโสนาคะปรณะพุทโธกมะทโรกมะทโรกมะสิทธิภวันตุเมอุมมะเฮเฮเฮกะจะระกนะปะโตขจะสวาหะ อิติโสภควานโมพุทธายะนะมะปะทะจะตะกะสะปะจะคะนะเมติกติสิกติสิกิงกรณากเตสิหังปิตังชานามิชานามิสาธุขอบุญขอบารมีพญาสร้างทุกเชือกทุกชีวิตทุกดวงแก้วดวงใจขอให้มาอุดมสมพรโมทนาสาธุกับลูกกับหลานกับบริวารได้มาหอดมาถึงบ้านผู้ขาแล้วขอให้มาประสิทธิ์ประสาทให้เจลูกเจหลาน ให้โชคดีมีชัยตลอดปลอดภัยอายุมั่นขวัญยืนนอนหลับไปได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนเงินล้านให้ทำมาค้าขึ้นในร่ำให้รวยให้ถูกทั้งหวยให้รวยทั้งเงินอายุวันนังสุขังพลังให้มีเงินร้อยล้านสิบล้านมีบ้านเก่าสั่นสิบเป็นไฟพักนาขอเทวดาเปิดทางให้ลูกให้หลานผู้ขาด้วยเถิดเจ้าค่ะสาธุ นะ นะ ให้พวกนี้ให้พวกนี้ดีพวกเขามาเด้อขวัญเอ้ยผู้เบื้องซ้ายมาผู้เบื้องขวาอยู่ ไปนำผีอย่างนี้นำคนคนเจ็บใจแค่ไม่คนเคยแก่เรากินเขาผีเจ้าให้เจ้ามาผีเจ้าค่าย ขึ้นมาได้ท่องเป่ามาอยู่เฮือนอยู่ซ่านน้ำพี่น้ำน้องน้ำลูกน้ำเต้าเจ้าเด้อมีแต่ความสุขใจสุขใจไปทางหน้ามีคนทรงเรือ ไปทางเหนือมีคนทรงทางทรงปีกขางพระเจ้าที่ย่ามอายุวันนังสุขังพลังเด้อเทวดาปกรักษาให้ลืมตาปรากฏยศสูงก็คือสร้าง บ้านตะโพตะกลางสร้างบัวบานย่ำจะเดินไปขาเงินตรามาใส่ใจให้สบายทุกด้านหมานแบ่งสู่สู่แนวเจ้าปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นสมดังมโนหมายจะไปมาทางใดหมานใจเงินใจทองของใช้ให้เหลือล้นให้คนเขาได้ย่อยกย่องสนองคุณบุญสงอานิสงส์ผลบุญจะนำยอมกำยืนมันกระมื่นปีพวกเจ้าเกิดมาในศาสตร์นี้ให้พวกเจ้าได้เป็นในในเมืองคนอย่าได้จนสิ้นทรัพย์เงินคำแก้วขอให้มีแววตาปัญญาไว้ใส่ซองใส่คืนมือของมานี่แก้วก็ทรงใสเจ้าไปเหนือและใต้ทั้งไกลประเทศต่างให้เจ้ารวยแต่เงินใจแบ่งมาแย่งใส่กระเป๋าเด้อนอกจากนี้บ่บาแรงและเศร้าแจ้งสว่างวันใดยะสมีไฟไฟจึงใดมาต้องสนุกเน่าในห้องสโลกาก็หายห่วงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสมีต่อจากนี้มีตั้งแต่ความสุขยาไม่เลยความทุกข์ยากจนหนให้เจ้าได้ของดี เออขอสร้างไผ่มงคลผ้ามีผ้ามังให้สุขีสุขขังให้ยุ่งลอยตัวเจ้าจงเจริญเด้อสาธุนังสุขังพลัง
นี่นั่นเลยบ่ผูกแขนน้ำเขากู
อ่า อ่า
บ่ทันได้ปิดเด้อ
สองคน อืม อ่าเอาไปเก็บไว้ดีๆมันของง่ายเหมือน
มัดจุก
อันนี้หอมแก้มเลย <laughs> อันนี้เฮ็ดให้กับข้าวให้กินแต่น้อยไปไสก็นำ
อืมเด้อเด้อ
เป็นผู้เฮ็ดกับข้าวหาให้กินแต่ไหน
ได้ผัวผู้หัวได้ผู้ผู้ดีได้ผู้ผู้ที่มีพลังสังสาร
โอ้สาธุสิได้
ได้ผัวมีเงินร้อยล้านมีบ้านสิบชั้นขึ้นไปเด้
อืมได้ผัวแล้วจังสบายอู้อย่าให้ได้นั่นให้ได้ผัวรวยดีแล้วสบายสาธุ
อ มีพลังอืมไปดูไปปรารถนาสบายใจสาธุสาธุ โชคดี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 เลย
ให้ได้ผัวฮักบัวบานคือนั่งนั่นล่ะมักโพดบัวบาน
อืม
<laughs> บักหลาไปใส่กินฮอดแต่หลาเอ้า ปิดแล้วยังนี่เฮา
ยัง
ยังบ่ เรียบร้อย
เรียบร้อย
มีแต่เจ้าสิถ่ายรูปกับยายกับพ่อใหญ่
แม่น
สี่คน
แม่นุ่งเสียงสิว่าใช่
ห้าคนนี่แหละถ่ายนำกันนี่ เอ้าปิดซะคุณหมออย่าปิดบ่เป็นนะ
แม่นุ่งเสียงไหมครับนุ่งเสียงแท้
เดี๋ยวเอาของดีเก็บไว้กัน